โมดี้ ลงมาดิยังไงยังไง ยังไงลงมา ลงไม่ลง
ลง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 
ยังไง
ลง
ไอชิว
มันอยู่ไหน
อีโคอีโคอีโค
โอเคโอเค
ลงเนี่ย
ยังไง
เฮ้ยอย่าลง
คุยก่อนไหมคุณจะคุยไหมมึงจะคุยไหมถามแค่นี้ว่าจะคุยไหม มึงอยากโดนใบแดงใช่ปะได้นะ
เออไปหามันต่อล่ามต่อล่ามมันต่อล่ามมันต่อไปไปไป
แจ้งแจ้งช่างไว้ด้วยอ่ะว่าใส่ชุดอะไรอ่ะ
เข้าไปเช็คโรงพยาบาลคนนึงได้เปล่า
อ๋อ
เผื่อเผื่อ
หน้าอูเห็นละ
เผื่อมันนอนโรงพยาบาล
โอเคโอเคเจ๊เอาไปเอง
ลองไปเช็คลองไปเช็คดูเจ๊
หน้าอูหน้าอูเห็นละหน้าอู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 
หน้าอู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 
เอาไปนอนกันหน้าอูแล้วหน้าอูแล้ว
ไปหน้าโรงพยาบาลละผ่านหน้าโรงพยาบาลละ
เจอ
เจอแล้ว
ใช่ปะใช่ปะ
ภาษางาน
ใช่
ใช่แหละ
ใช่ใช่
คันนี้แหละ
ลบลบลบถอยอาร์สามสองหน่อยเร็วโอ้ย
แต่ผมเองนะผมเอง
คันนี้ใช่ไหมได้
เจอกูกว่าไม่ตี
เอาไว้กินกันชิวเร็วหน่อยเว้ย
ไม่ต้องพี่ปล่อยให้พี่ทำงานปล่อยพี่ทำงานก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบัมกันอย่าเพิ่งบัมกัน
ชิวจะลงรถทำไมชิวอย่าลงอย่าลงฮัลโหล
ยังไงจะคุยไหมทีนี้จะคุยยัง
อย่าเพิ่งบัมอย่าเพิ่งบัมอย่าเพิ่งบัมใจเย็นใจเย็นกันก่อน
อย่าเพิ่งบัมอย่าเพิ่งบัมอย่าเพิ่งบัมเจ๊
ตำรวจยิงยักษ์
เออดีมากตำรวจตามตามตาม
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นกันก่อน
ไอ้ชิว
มันช้ารถตำรวจมันช้า
ยางมันแตกแล้วยางมันแตกแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ไม่มันชนกันเองไงไม่มันชนกันเอง
อ้าว
มันชนกันเองไงอย่าเพิ่งใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
คุณเฟียไม่รัดเข็มขัดล่วง
เขาแตกหมดแล้วยางอ่ะ
ล่าสุดพบศพคนขับคอมพิวเตอร์
ดีดีไม่ชอบอีก
อ่ะทีนี้ใครอยากบัมมาบัมใครอยากบัมมาบัมเลย
บัมหน่อยบัมหน่อยดิบัมหน่อยดิ
เรื่องอะไร
ใครอยากบัมบัมนะครับ
ถามว่าเรื่องอะไร เรื่องอะไรวะ
ใครอยากบัมบัมเลย
เอาไปไหนแล้วอ่ะนิดหนี
อ่าเรียบร้อยต่อหมอหนีไปแล้ว
สตาร์ทคันท่วม
เย้ยไปจริงไหน
ไปดีฝ่ายไปดีฝ่ายอยู่ไม่ได้ละ
ไปดีกว่า
อยู่ไม่ได้เอ้ยอย่าอย่ามาอยู่
เอ้ยแต่ก่อนผมเรียนช่างเอาจริงๆผมเรียนช่างจริงครับ
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอะอยู่ไม่ได้หรอก
แม่งหรือเปล่า
อืม
ช่างหรือเปล่า
ใช่ใช่
นิวแลนด์อะ
อ่ะผมช่างแอร์ครับ
ผมไม่รู้ใครใหญ่อะแต่ที่เนี้ยแม่งเถื่อน
ยัง
ผมไม่เล็กนะครับ
แน่จริงอะอยู่ไม่ได้หรอก
พี่พี่เรียกใครพี่เรียกใครใจเย็นนะใจเย็น
อ่ะฮะอ่ะแถวนี้มันเถื่อนไง
อันนี้มันเถื่อน
เขตไม่มีกฎหมายไปแถวเนี้ย
เห็นรอยที่ผมสักเนี่ยมาเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เห็นเปล่า
ไหนไหน
เนี่ยรอยสัก
เห็นไหม
เนี่ยฮะ
เห็นรอยไหมเนี่ย
อ้าวไหนไหนสักมาแล้วก็เล่าสักหน่อยดิ
เอาจริงๆ
เราอันนี้รอยสักนี้ได้ยังไง
เออรอยสักอะได้ไหมยังไง
ปิดแผลเป็นหรือเปล่า
อะ
อันนี้ยังแขนซ้าย
ปิดปิดแผลเป็นโดนหมากัดหรือเปล่าอะไรเงี้ย
รอยสักนี้อะครับ
อ่า
อย่าพูดแล้วหาว่าโม้
อันนี้อ่ะอันนี้
แขนซ้ายสักอะไรแขนซ้ายสักอะไร
อ่ะอ่ะคือคือผมจะเล่าที่มาของรอยสักก่อน
โอเคเล่ามาเล่ามาเล่ามา
อ่ะผมเดินเข้าไปในร้านค้าใช่ไหมรอยสักเนี่ยอ่ะคือเข้าไปซื้อในสาเข้าเข้าไปซื้อสาหร่ายมาซองห้าบาทอะ
โอเค
ยังไม่คุย
แล้วแล้วมันก็แถมติ๊กทูด้วยใช่ไหม
ตำรวจจับโดนจับโดนจับ
เอาเล่าให้จบเล่าให้จบเล่าให้จบ
เล่าให้จบเล่าให้จบ
เอาไม่จบอด
เอา
จบดิต้องจบดิ
เราไม่จบอดออก
เอ้ยไม่ใช่ผม
มันโดนมันโดนมันโดนหลบหน่อยหลบหน่อย
ฮะก็
เฮ้ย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 
อ้าวเย็ดเท่
โอ้ย
ใครวะ
ไปทั่วใจ
เฮ้ยเอ็งแม่งคนจริงว่ะ
เออนายแม่งคนจริงว่ะ
โดนไฟไหม้ยังไม่เป็นไรเลย
ไฟยังไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ดูพัดที่คอผมด้วยผมห้อย
มึง มึงหลงพวกเข็มไปเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเอาเหี้ยแลมโบแลมโบอีกคันนึง
ผมหลวงปู่โซยครับ
ไหนว่าไอ้ใคร
ลมโชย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 
เบสนี่ใครเนี่ย
โดนไฟได้เพราะผมผมผมอมพาไว้ในคอ
อมอะไรอะ
ใคร
อมอมเอา
เอาทันแล้ว
ผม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 อมพาไว้ในคอ
ไหว
เฮ้ยอาสามสองอีก
โอ้ยบอกแล้วบิ๊กพวกนี้มันรถกระป๋อง
เฮ้ยแล้วดูมันโคตรสน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใครเนี่ย
โอ้ยเรียบร้อย
มันใครเนี่ยมันใครมันคือใคร
เองมันตายเอง
ไม่รู้พี่
กูไหมทำไม
มึงเกิดมากูจับยัดตู้แค่นั้นแหละ
ไอ้ย่าน้องพี่ไอ้เฮียโอ้ย
โอ้ยสวย อ่า
มังอารัตนานังสังฆังอารัตนานัง
อ่า
คุณปู่ผมให้มานะครับสร้อยเนี่ย
เออ
คือปู่ผมอ่ะอมพระนี้ไว้ในคอปู่ผมเป็นทหารเนี่ยทหารเก่าอ่ะอมพระไว้ในคอแล้วท่องบทสวดพุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังปุ๊บมึงออกไปปุ๊บ หวานควัก เอ็ม สิบสี่อ่ะ เอ็ม สิบสี่อ่ะกำลังจะยิงข้าศึกอ่ะปุ๊บเชื่อไหมคุณเชื่อไหม
ปืนแตก
ปุ๊บหลังจากนั้นปู่ผมก็ก็ก็นอนเลยครับก็ก็พักผ่อน
ปืนแตกใช่ป่ะกรุงศรีระเบิด
เชี่ยมันเนี่ย
เย็ดเคมันเรื่องอะไรกันไอ้ดูไอ้ปูนแตกเลยอ่ะยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เหมือนดวงใจเด็ดเดียว
ไอ้นี่ใช่ไหมตัวการนะไอ้นี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เออเออ
มันมันข้องใจไงว่าทำไมมันเผาคุณปู่แล้วตั้งเจ็ดแปดรอบสิบสามรอบอ่ะไม่ระเบิด
เอาไว้นี่เอาไว้นี่
แม่งเผาคันอื่นรอบเดียวเรียบร้อย
ใช่ไอ้แบ็คเบียนเนี่ยที่ขับชนเนี่ยไอ้แบ็คเบียนเนี่ยที่จุดระเบิดแต่แรกเนี่ยไอ้คนนี้แหละไอ้แบ็คเบียนนี่เลย
เดี๋ยวกู
ไอ้นี่ชัวร์ครับ
ไปอยู่ไปเดินเล่นในตู้ปลาสิบนาที
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้แบ็คเบียนเนี่ยไอ้เนี่ยมันจุดระเบิดเนี่ยไอ้แค่
ส่งส่งไปสถานกักกันสถานกักกันเยาวชนหน่อยดิ
แล้วทำไมไอ้คุณปู่มันไม่พังวะ
ทำไมรถพวกเราพังวะพี่รถกูเพิ่งผ่าแท้ๆ
มันเป็นเพราะอะไรเนาะ
รถกูเพิ่งผ่าแท้ๆต้องมาเผาใหม่อีกเลย
แล้วดูดิแล้วดูดิแล้วดูตา
แม่งเอ้ย
จ้านี่สมองอักเสบเลือดไหล
ดูโค้งตูดดิ
เอ้ยอย่าไปว่าอย่างนั้นไอ้ซ้ำนี่เชื่อ
เออเออ
นี่
ตบใครวะนั่นที่มึงชี้อะชิว
แมงเม่า
มันก็ไอ้นี่ไงคนที่แม่งลาดน้ำมันไงทำให้แม่งรถระเบิดเต้มเต้มอ่ะ
เอ๊ะทำไมมันเป็นศพอย่างงี้วะ
โอ้โหจานไม่น่าถาม
จาน
เดี๋ยวตัดคลิปให้ดู
เฮ้ยรถคันนี้
รถรถผมเป็นรถที่แกร่งที่สุดในเมือง
จะว่าไปรถคันนี้ก็สวยดีนะครับเนี่ย
ใครใครเลื้อนอีกแล้วอ่ะ
ถ้าดูไม่ผิด
ไม่เลื้อนไม่เลื้อนอันนี้ มันน้ำมันค้างจากถนน
อันนี้รถรุ่นอะไรนะครับ
อ้าวล็อกรถเร็วซะด้วย
อันนี้ก็น่าจะเป็นโตโยต้า
โตโยต้า
นี่ฮอนด้านี่ฮอนด้าเลย
โทษทีครับโทษทีครับฮอนด้า
นี่แหละเล่นรถระเบิดเหรอ
แต่ก่อนเนี่ยผมดูผม
หัวเขียวเนี่ย
นี่ไง
หัวเขียวหัวหัวเขียวหัวเขียวเผาครับ
มันนึงใครจุดระเบิดใครจุดระเบิดใครจุดระเบิด
พี่พี่ไม่พี่ไม่ได้บังคับให้มันเผานะพี่ให้มันเผารถคุณปู่คันเดียวนะ
มันนึงมันนึง
แม่งรอแม่งรอหมดเลยอ่ะ
เงียบก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนขอถามแบ็คเบียสใช่ใช่คนที่ขับนีโอป่ะแล้วจุดไฟป่ะ
ไม่ครับ ผมขับอาร์สามสองมาครับ
ทำไมเละเทะขนาดนี้วะ
ใครขับนีโอไว้
โคตรเละเทะ
อะไรขึ้นเนี่ย
ตำรวจครับ
เดี๋ยวพ่อหนุ่มเนี่ย
เกิดคาร์บอม
ไป
นี่นี่คนคนคนนี้เนี่ย
ตำรวจเช็คชื่อ
หลบหน่อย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 
ใครไม่ขับ ไอ้นีโอวะแล้วจุดไฟระเบิดไอ้ไอ้เขียวเขียววะ
อ้าว
ใคร
มานี่สิมานี่สิ
ใคร
คามาโชไงไอ้คามาโชไง
ตำรวจตำรวจเช็คชื่อผมก่อนครับ
อ๋อ